ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel นะคะปาล์มหายไปนานเลย ไม่รู้มีใครสังเกตหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ ไม่ได้หายไปไม่ได้เลิกทำคลิปไปไหนนะคะ มีหลายๆคนทักคอมเมนต์มา ดีใจมากเลยที่มีคนสังเกต แต่ก็วันนี้กลับมาแล้วนะ วันนี้ปาล์มมาพร้อมกับหัวข้อคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องกระเป๋านะคะ เป็นสิ่งอีกอย่างที่ชอบมาก นี่ก็เห็นใบนี้ก็คือใบใหม่นะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาปาล์มแบบ work from home บ่อย แล้วก็นานมากทุกคนก็เลยไม่ได้แบบ มีโมเมนต์ในการจะมาเปิดกระเป๋าโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้ปาล์มกลับไปทำออฟฟิศแล้วด้วย ก็เลยจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูว่าปาล์มไปออฟฟิศเนี่ย ปาล์มพกอะไรไปบ้างนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นคนที่บ้าสมบัติมากๆ คอนเซปต์ปาล์มเวลาพกกระเป๋าก็คือเหลือดีกว่าขาดนะคะ มันก็เลยแบบเจออะไรก็พกไปเรื่อยนะ หลายๆชิ้นก็อยู่ที่ออฟฟิศแล้วค่ะ แต่ก็บางตัวเนี่ยก็ต้องพกไปกับทุกวันก็จะอยู่ในกระเป๋าใบนี้เลยนะ มาดูที่ตัวกระเป๋ากันก่อนแล้วกันนะคะ ว่าปาล์มใช้ของอะไร อันนี้จะเป็นของ gaston luga ค่ะทุกคน จะเป็นกระเป๋าจากสวีเดนนะคะ นี่มันก็จะเป็นปาล์มโชว์ยังไงดีล่ะ อ่ะ เป็นกระเป๋าที่สามารถสะพายข้างแบบนี้ได้ เดี๋ยวปาล์มจะขึ้นรูปให้ดูว่าเวลาสะพายแล้วเป็นยังไง ปาล์มว่ามันเป็นทรงที่ใหญ่กำลังพอดี แล้วก็สะพายข้างแล้วสวยนะคะ ไม่พอ ถ้าทุกคนรู้สึกว่าเราสะพายข้างแล้วมันแบบไม่ถนัดนะคะ บางวันเนี่ยเราพกของเยอะใช่ไหม แล้วก็มีตรงนี้ด้วย จุดนี้ก็คือจะเป็นทรงกระเป๋าเป้ค่ะทุกคน อันนี้ปาล์มพกล่มนะคะ จะเป็นกระเป๋าเป้แบบนี้เราก็สามารถ เอามาทำเป็นเป้ห้อยข้างหลังได้ด้วยนึกออกปะ มันจะมีตะขอเก็บแอบไว้ตรงนี้ปุ๊บเราก็เอามาเกี่ยว ทำเป็นเป้ก็ได้ แล้วก็ใส่ตรงนี้ค่ะ ที่จะสะพายข้างอะเราก็ถอดออกได้ก็จะเหลือเป็นเป้ทรงที่คล้ายๆกับ กระเป๋านักเรียนนอกอะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆนะคะ แล้วก็สีที่ปาล์มเลือกมาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลทะเลทรายนะ ไม่รู้ภาษาอังกฤษคืออะไร มันจะมีครีม ดำ ฟ้า แล้วก็สีโทนแบบน้ำตาลตุ่นๆนะคะ ปาล์มเลือกสีน้ำตาลมาเพราะรู้สึกว่ามันเป็นสีที่ปาล์มมากๆ สวยมาก เพื่อนๆจะเห็นนะ background ปาล์มก็สีโทนนี้คือปาล์มเป็นคนชอบสีสไตล์นี้อยู่แล้วนะคะ เลือกมาได้แบบ เอาเป็นว่าใบนี้ถูกใจมาก เพราะว่าช่องมันเก็บได้เยอะค่ะทุกคนเนี่ย มันจะมีช่องข้างหน้าใช่ปะ ซึ่งช่องมันใหญ่มาก ข้างหน้ามันก็จะใส่ของที่แบบ หยิบบ่อยๆนะคะ กระเป๋าตังค์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีช่องตรงกลางที่ใหญ่ แล้วก็แบ่ง section ได้อีก แล้วก็มีช่องข้างหลังตรงนี้อีกด้วยที่สามารถใส่พวกร่มใส่อะไรอย่างเงี้ยที่ปาล์มโชว์ อันนี้ก็เป็นร่มของมูจินะคะ ร่มมูจิปาล์มชอบมากเลยทุกคน มันจะเป็นแบบร่มน้ำหนักเบา แล้วก็ มีความมินิมอลเป็น plain อะไรอย่างเงี้ย แต่แข็งแรงดีเลยนะคะ ชอบตรงน้ำหนักเบาเนี่ยแหละ เพราะปาล์มเป็นคนพกของเยอะใช่ปะพอน้ำหนักวับ พอน้ำหนักมันเบากระเป๋าเราก็ไม่หนักขึ้นค่ะทุกคน หนึ่งแล้วนะ เป็นร่ม ช่วงนี้ปาล์มยังอยู่ในโมเมนต์ที่ต้องพกคอมไปไปกลับๆอยู่อะค่ะ ก็เลยจำเป็นจะต้องเลือกกระเป๋าที่มันสามารถใส่คอมได้ด้วย ใส่ของได้จริงด้วย ก็เลยเลือกเป็นไซส์นี้มานะคะ จริงๆแบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์จากสวีเดน จะเห็นได้ว่าเขาจะมีการแปะธงตรงนี้ด้วยนะ น่ารักดีเป็นกิมมิคเล็กๆนะคะ คือแบรนด์นี้เวลาปาเข้าไปเลือกในเว็บอะค่ะ มันจะเป็นแบรนด์ที่เด่นเกี่ยวกับพวกกระเป๋าเป้นะ ถ้าใครชอบเป้ละทรงต่างๆที่ดูแบบเก๋ๆ modern หน่อย แล้วก็ดูสีแบบ match กับ outfit ได้เยอะๆนะคะ ก็แนะนำแบรนด์นี้นะ เพราะว่าเป้เขาเยอะมากจริงๆ แต่ส่วนตัวปาเป็นคนที่แต่งตัวแล้ว look ไม่ได้เข้ากับเป้อะทุกคนนึกออกไหมปาเป็นคนชอบแบบกระเป๋าผู้หญิงผู้หญิงหน่อยสะพายข้าง cross bag อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวนี้ก็ตอบโจทย์ปาที่สุด เพราะว่ามันสามารถสะพายแบบข้างๆแบบนี้ได้ มันก็ยังดูมีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงอยู่ feel แบบกระเป๋าผ้ายาวๆอะไรเงี้ยค่ะทุกคน ซึ่งด้วยความที่มันไม่ใช่กระเป๋าผ้าไง มันมีความ luxury นิดนึง เพราะมันเป็นตัวหนัง มันก็เลยทำให้ match กับ look ปาล์มได้อยู่นะ ปาล์มรู้สึกว่าถือขึ้นมาแล้วสวย ปาล์มชอบกระเป๋าหนังมากทุกคน แต่ช่วงเนี้ยฝนมันตกใช่ป่ะคะ ปาล์มก็จะ concern เรื่องแบบหนังมันจะเป็นรอยเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นรุ่นที่กันน้ำด้วยค่ะ ตัวหนังเห็นแบบเนี้ย น้ำเป็นน้ำอะไรฝนตกคือสบายใจได้ มันจะแบบไม่ซึม ก็เลยถูกใจ เป็นข้างหน้าก่อนไหมข้างหน้าไล่จากเล็กไปใหญ่แล้วกัน มันก็จะเป็นซิปแบบนี้นะคะ ตึ๊ดๆเขาจะเก็บแบบซิปมาให้แบบนี้ ข้างหน้าเนี่ยจริงๆปาล์มจะพกโทรศัพท์ ซึ่งโทรศัพท์ปาล์มใช้ถ่ายอยู่นะคะ จะเป็น iPhone 12 Pro Max สี Pacific Blue ค่ะทุกคน แล้วก็ใส่เคสเป็น glitter เดี๋ยวปาล์มจะ insert ภาพให้ละกันนะคะ เป็นของ Case Mate อันนี้เป็นรุ่น Twinkle Ombre นะ ถ้าเราจำไม่ผิด ซื้อรุ่นนี้มานะคะปาล์มรู้สึกว่ามันเหมาะกับตัวปาล์มมาก มีความแบบฟุ้งฟิ้งนะคะ แล้วก็กระเป๋าสตางค์ก็จะใส่อยู่ข้างหน้านี้ ปาล์มใช้เป็น Chanel ตัวนี้นะคะ กระเป๋าตังค์ดูไหมอะอยากดูกันปะ ดูแล้วกัน นี่นะคะ จะเป็นสีชมพู น่ารัก ก่อนหน้านี้ปาล์มใช้สีดำแล้วปาล์มรู้สึกว่า อยากเปลี่ยนให้มันสดใสขึ้นมาหน่อยนะคะ สีดำดูแล้วมันแบบหมองคล้ำนี่ก็จะเป็นบัตร พกบัตรเยอะมาก ก็ดึง แต่เดี๋ยวมาดูเงินกันไหม <laughs> ไม่พกเงินเลย มีแต่เหรียญทุกคน คือทุกวันนี้ จ่ายแบบ สแกนจ่ายอย่างเดียวแล้วอะจะขึ้นนั่นขึ้นนี่ก็คือสแกนจ่ายหมด ขึ้นรถไฟฟ้าก็ใช้ Rabbit นะคะ จบ ป้าเป็นคนไม่ค่อยแบบพกเงินอะไรเยอะอยู่แล้วไง ก็เลยพกกระเป๋าที่แบบมีช่องเดียวแบบนี้ก็โอเคทุกคน คือข้างในอ่ะมันจะมีอยู่แค่นี้เลย เนี่ยไม่มีอะไรเลย เป็นแบบเปล่าๆ แล้วก็มีปั๊ม Chanel อยู่ข้างในอย่างนี้นะคะ แต่รู้สึกว่าสีมันสดใสดีหยิบขึ้นมาแล้วแบบ มันดูสดชื่นนะคะทุกคน ช่วงนี้ปังก็เลยพกใบนี้นะคะ แล้วข้างหน้าก็จะพกโทรศัพท์ พกอย่างอื่นอีกหรือเปล่า อ๋อ พกอีกทุกคน นี่ สเปรย์แอลกอฮอล์ที่ตอนนี้ขาดไม่ได้เลยจริงๆ ปาก็จะพกเป็นแบบบางๆนะคะ เอาไว้เวลาเดินทางฉีดแบบสบายใจ ซึ่งปามีสเปรย์แอลกอฮอล์เป็นขวดเบ้อเร่อเลยอยู่ที่ทำงานแล้วนะคะ <laughs> เน้นแบบสะอาดกริบแน่นอนทุกคน ก็จะพก AirPods ค่ะ ที่ปาใช้จะเป็น AirPods Pro เหมือนหูฟังมันจะพังไปข้างหนึ่งแล้วทุกคน แต่ก็ยังฟังได้อยู่ มันจะเหมือนไมค์มันพังมั้ง มันจะได้ยินเสียงกึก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 เวลาขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย มันราคาแพงอะทุกคนเนอะอยากจะซื้อใหม่อยู่แต่รอ Apple ออกหูฟังอันใหม่ละกัน ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ มันมี noise cancelling ตัดเสียงรบกวนได้ดีอะไรเงี้ย บางทีไม่ชอบเสียงดังๆ แล้วก็เปิด noise cancelling ก็ฟังเพลงชิลๆเวลาเดินทางนานๆนะคะ ก็จะฟังอันนี้ จะพกตัวนี้ค่ะ ข้างหน้าก็หมดแล้วทุกคน แล้วก็ข้างหลังไอ้ช่องตรงเนี้ยปาล์มก็เก็บร่มอย่างที่ปาล์มบอกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตรงกลางกันดีกว่า ตรงกลางปาล์มพกของเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูกัน พกอย่างแรกเลยอ่ะ ให้ดูตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับกระเป๋าที่ปาล์มเอาไว้เก็บพวกสายชาร์จไม่ว่าจะเป็นของตัว MacBook หรือว่าของตัว iPhone ก็เหมือนกันนะคะ จะพกไว้ในนี้ อันนี้เป็นกระเป๋าของมูจิทุกคน น่ารักมาก คือปาล์มอาจจะไม่ชอบยัดของทุกอย่างลงไปแบบกองๆรวมกันมันหายาก ปาล์มก็จะมีกระเป๋าในกระเป๋า เป็นไหมคะทุกคน ผู้หญิงเราเยอะอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นซิปแบบนี้ จริงๆมันจะมีซิปข้างหน้าด้วย แต่มันจะใส่ไว้ข้างในนะคะ ก็จะเป็นสายชาร์จของ MacBook อันนี้นะคะ ก็จะพกไว้ แล้วก็จะมีสายชาร์จ iPhone ใส่ได้พอดีเลย มันก็จะใส่ไว้ในกระเป๋ามูจิใบนี้ นอกจากนั้นพกอะไรอีก นี่ละกันหยิบง่ายสุด นี่มันใส่ขวดน้ำเข้าไปได้ด้วย มันใส่ได้เยอะมาก อันนี้ขวดน้ำที่ปาล์มพกนะคะ จะเป็นของมูจิเหมือนกัน ปาล์มซื้อทุกอย่างของมูจิปาล์มชอบแบบมัน high quality แล้วหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งคือแบบสีมันเป็น plain เรียบๆปาล์มไม่เคยเบื่ออะไรที่เกี่ยวกับมูจิเลยทุกคน เพราะสีมันแบบใช้ง่ายอะซึ่งอันนี้มันดีมาก ทุกคนรู้ปะปาล์มใช้ไอ้กระติกน้ำอันเนี้ยตั้งแต่สมัยปาล์มเรียนอยู่ที่ ABAC อะแล้วคือปาล์มก็พกไปตั้งแต่ปี1ปี2เลยอะมันยังใช้งานได้อยู่ คือเก็บความเย็นดีมาก เก็บความร้อนก็ดีนะคะ แต่ความเย็นคือแบบปังปุริเย่ที่สุดอะทุกคนคือเย็นข้ามวันข้ามคืนเลยนะคะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ เผื่อใครอยากดูว่าฉันไปซื้อตามดีกว่านะคะ ก็พกง่ายและที่สำคัญคือทุกอย่างคือมันแบบดีมากอะน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากด้วยนะ ใส่น้ำได้เยอะทุกคน คือปาล์มชอบความที่ดีไซน์มันเป๊ะมากทุกคน เพราะว่าเวลาเราใส่น้ำลงไปอะคือในเนี้ยเรามีทั้งสมุดโน้ต iPad MacBook อะไรทุกอย่างมันเป็นของที่จำเป็นมากๆ แล้วก็ราคาสูงทุกคนนึกออกปะโทรศัพท์อีก ซึ่งถ้ากระติกน้ำเรามันไม่ดีอะน้ำมันซึมมันรั่ว โอ้โห คิดภาพไม่ออกทุกคนเละเทะ ซึ่งตัวเนี้ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คือมันจะแบบ เก็บเนี้ยบทุกจุดเลยอะเวลาใส่น้ำใส่อะไรก็ไม่เคยที่จะหกเลย ยกเว้นปิดฝาไม่สนิทแค่นั้นนะคะ ก็จะมีตัวนี้ชอบมากใช้มานานมากแล้วก็ไม่พังเลยทุกคนดีมาก ราคาสูงนิดนึง ตัวต่อไปเป็นกระเป๋าแล้วกัน หรือว่าที่หลัง เพราะนี้จะเป็นเครื่องสำอางค่ะ เดี๋ยวไว้ที่หลังเลยกัน นี่ก็จะพกสมุดโน้ตเป็นเล่มเล็กๆค่ะ อันนี้คือเอาไว้จดอะไรที่มันแบบด่วนๆ สมมุติแบบ อยู่ดีๆมีประชุมหรือว่าอยู่ดีๆแบบมีงานอะไรที่เราจำไม่ทัน จดไม่ทันอะไรเงี้ยปาก็จะเอาสมุดออกมาจดจดจดความเชื่อว่าคนที่ชอบใช้สมุดจดโน้ตอะต่อให้เรามี iPad มีอะไรที่มันแบบจดได้ว่องไวกว่า เราก็ยังอุ่นใจที่จะพกมันจริงป่ะทุกคนก็จะเป็นรุ่นเล่มนี้นะคะ ของมูจิแล้วใช่สมุดมูจิปากกามูจิดีมาก ก็อย่างที่ปาล์มเล่าไปเลยปาล์มก็จะพก iPad 1 เครื่อง โอ้โห อันนี้ปาล์มจำไม่ได้อะรุ่นไหนไม่รู้อะ iPad 2017 นะ ถ้าจำไม่ผิด เป็นเครื่องสีชมพูไม่รู้เห็นหรือเปล่า สีชมพูเก่ามากทุกคน ซึ่งเคสหาซื้อยากมาก แต่ปามาชอบเคสอันนี้มาก อันนี้เป็นเคสของซูกูนะคะ ไม่รู้ทุกคนรู้จักกันเปล่า คือเคสอะมันดีแบบดีมากๆทุกคน เรียกว่าแบบปามชอบตรงจุดเนี้ย มันจะเป็นขาแบบนี้ใช่ปะ เวลานั่งทำงานอะก็คือแบบนี้เลย ดึงออกมาปุ๊บ อย่างเงี้ย ก็แบบทำงานพิมพ์งานเขียนเขียนเขียนได้อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญคือมันปิดแล้วมันล็อกจอให้เราเลยด้วย แล้วเวลาที่ปิดอะคือมันปิดจริงๆทุกคน คือมันปิดคล้ายๆกับปิดสมุดเป๊ะมากๆอะเนี่ยไม่มีฝาหลุดออกมาเลย ปกติเคสแบบ ถ้าเราอย่างเงี้ยมันจะมีหลุดใช่ปะ แต่นี้มันจะมีความแบบ กรึบแล้วอยู่อะ มันเหมาะกับคนเนียบๆอย่างดิฉันนะคะ เป็นคนเยอะๆก็ต้องใช้เคสที่ ปังปุริเย่แบบนี้ นี่ก็ซูกูเคสชอบมาก ดูแล้วมันคล้ายๆกับสมุดโน้ตถือคู่กันแล้วแบบ get feel ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีช่องเล็กๆตรงนี้อีก2ช่องใช่ปะคะ ตรงนี้ปางก็จะเหน็บพวกหวี จะชอบหวีผมตลอดเวลา คือปางไม่ชอบให้ผมปางยุ่ง ปางก็จะ หวีบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็จะพกอันประมาณเท่านี้เวลาไปทำงาน จะมีช่องที่เอาไว้ใส่พวกแล็ปท็อป MacBook นะคะ อันนี้เป็น MacBook ของที่ปาล์มใช้ทำงานเลยค่ะ จะเป็น MacBook Air M1 ค่ะทุกคน มันก็จะมีความ slim แล้วก็น้ำหนักเบานะคะ คือตั้งแต่ทำงานมาตัวเนี้ยใช้งานได้ดีมากทุกคน คือปกติ ปาล์มจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ตัดต่อค่ะ ปาล์มจะมีคอมส่วนตัว อันนี้จะเป็นคอมของบริษัทนะคะ ซึ่งปาล์มเข้าไปตอนที่ตัวนี้แบบเปิดตัวพอดี แล้วมันก็ได้โอกาสมาใช้ คือมันดีอะทุกคน คือน้ำหนักเบาพกง่ายนะคะ แล้วก็งานที่ปาล์มทำเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับดูตัวเลขนิดนึง แบบว่าดูตัวเลขแบบ real time แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเอกสารเยอะไหมก็มีบ้าง ครีเอทีฟก็ไม่ได้ไปเชิงแบบจัดๆใช้งานตัดต่ออะไรไม่ได้ทำงานอะไรแนวนั้นนะคะ คือเป็นงานแบบทั่วๆไป แล้วก็เน้นแบบ เน้นดูมอนิเตอร์ เน้นอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ ปามองว่าตัวเนี้ยคือตอบโจทย์แบบเหลือเฟือแบบเกินพอมากๆ แล้วก็น้ำหนักเบากระทัดรัด แล้วมันแบบพกง่ายอะ่ะ มันบางจริงๆทุกคนดูดิ คือมันจะมีความแบบ slim อยู่ตรงปลาย นี่ ซึ่งเปิดปุ๊บก็ตึ๊ดๆๆพิมพ์เปิดงานทำงานได้เลย เครื่องมันไม่มีพัดลมมั้งตรงข้างใน อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะคะ ไม่รู้ มันจะไม่มีเสียงพัดลมอะไรเลย คือแบบใช้งานสบายมาก ซึ่ง MacBook ตัวที่ปาล์มใช้ตัดต่องานอยู่ก็คือแบบพัดลมดังมาก เครื่องช้ามาก คือทำไมไม่รู้ไม่เข้าใจมันต้องไปอัปเดตอะไรหรือเปล่า จะพกประมาณนี้แหละทุกคน เพราะว่า หลาย ๆ อย่างก็จะอยู่ที่ออฟฟิศแล้ว แล้วก็จะมาเป็น ตัวกระเป๋า อันนี้เอาไว้เสริมสวยค่ะทุกคน เอาแบบเติมปากเติมหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าของ gaston luga เหมือนกันค่ะ แบรนด์เดียวกันกับอันนี้ คือตอนซื้อมามันก็มีให้เลือกไหนๆก็ซื้ออันนึงแล้วก็ อันนี้ก็น่ารักดีก็เลยกดอันนี้ไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋า คล้ายๆกับใส่ อารามของอะไรต่างๆได้ แต่ว่าเอามาใส่พวกแบบเครื่องสำอางใดๆนะคะ ซิปแบบบางชอบความอ้วนของซิปตรงนี้มาก มันแบบ มันน่ารักอะแล้วก็สีดำทองเป็นสีที่ดูหรูหรามากปามชอบนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูทีละตัวเลย พกอะไรเอ่ย <laughs> ไม่ไหว ใครไหวบ้างช่วงนี้คือแบบ อะไรอีก แป้งนะคะ แป้งที่บานใช้จะเป็นตัว Chanel Le Beige อันนี้ใช้เบอร์ 10 ค่ะ มันเป็นแป้งที่แบบ เอาผสมรองพื้นเล็กๆนะคะ แต่มันจะให้งานผิวที่ดู นวลๆ ไม่ได้หนามาก เอาไว้เติมระหว่างวัน นี่ข้างในก็จะเป็นปั๊บ ทำทุกคลิป YouTube ก็จะต้องตกทุกคลิป ไม่เข้าใจ นี่ค่ะทุกคน ก็จะเป็นแปรงแบบนี้ค่ะ ใช้นานมานานมาก มันไม่หมดสักที ปามก็ใช้จริงจังนะ เนี่ย อย่างระหว่างวันใช่ปะคะ ตรงนี้มันก็จะมันบ้าง แล้วก็จะแบบเติมเติม มันก็จะ Chanel ทุกคนมันสวยเนาะ <laughs> ถามว่าแป้งดีไหม แป้งดี แต่ตลับและแพคเกจจิ้งมันดีกว่า คือแบบว่า ใช้แล้วมันฟินอะทุกคน ไอก็จะเติมใต้ตรงใต้ตาอะไรอย่างนี้ หน้ามันก็จะแบบ refresh เกิดใหม่โดยที่ไม่ได้รู้สึกหนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำตัวนี้ถ้าใครที่อยากได้แป้งแบบเอาไว้เติมระหว่างวันแล้วก็ดูไม่หนา ตัวนี้เลิศ หลังจากตัวนี้ก็จะพกลิปสติกค่ะ ช่วงนี้พกตัวนี้ Roman เบอร์ 5 เดี๋ยวทาให้ดู มันก็จะเป็นลิปที่มีความกลอสนะคะ เป็นประมาณนี้ ได้ลุคแบบ สดชื่นสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็ไม่ได้พกลิปเยอะ เพราะว่ายังไงก็ใส่แมส ที่ทำงานปังก็ใส่แมสอยู่แล้วทุกคน แล้วก็ เน้นแบบติดทนมีสีสันอะไรอย่างงี้มากกว่า ก็จะพกแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ โรแมน หลังจากนั้น ยาสีฟันจริงๆอันนี้ควรจะเอาไว้ที่ออฟฟิศเนาะเดี๋ยวปาล์มจะพกไปวางไว้ที่ออฟฟิศเลยแล้วกันปาล์มชอบแปรงฟันช่วงหลังพักเที่ยงค่ะเพราะว่าสดชื่นอะที่สำคัญคือใส่แมสอีกหลังจากกินข้าวก็แบบดิฉันไม่อยากจะได้กินอะไรที่มันตลบอบอวน <laughs> ข้างใน ก็จะพกอันนี้นะคะแต่แปรงสีฟันอยู่ที่ออฟฟิศ งงพกยาสีฟันแล้วก็พกที่ปัดแก้มปาล์มชอบพกอะไรแบบมินิมินิก็จะเป็นพกอันนี้อ๋อ <laughs> ปาล์มบอกว่าปาล์มพกลิปเดี๋ยว <laughs> มันปาล์มเจออีกอันหนึ่งอะทุกคนที่เหลือไม่มีแล้วตึ้งตึ้งตึ้งนี่นะคะ เจออีกอันหนึ่งอันนี้ก็สวยปาล์มลืมไปเลยว่าปาล์มพกด้วยอันนี้เป็นของ 3CE นะคะเป็นเบอร์ Lay Down มันจะเป็นสีแบบ น้ำตาลแบบนี้ปาล์มรู้ทุกคนอยากให้ปาล์มสวอชใช่ไหม นี่ มันจะเป็นแบบ น้ำตาลธรรมชาตินะคะ เอาเป็น feel แบบเป็น tint ทาลงบนปากก่อนทั่วๆปากก็จะให้สีปากที่มีความสดใสมากขึ้นไม่ได้ดูซีดมากนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะจะพกที่เขียนคิ้วปกติไม่ชอบพกเลยทุกคนคือคิ้วไม่รู้ช่วงนี้เป็นอะไรมันชอบแบบหางหลุดอะไรอย่างเงี้ยก็พกไว้เติมนะก็จะพกตัวหนีบ ที่หนีบผม เอาไว้หนีบในวันที่แบบ รำคาญผมเห็นปาล์มมาพูดถึงกระเป๋าแบรนด์นี้แล้วก็มีถึง2ใบนะคะก็อาจจะแบบปาล์มใช้จริงหรือเปล่าคือก็ต้องบอกตรงว่าแบรนด์เป็นสปอนเซอร์แบรนด์นี้ให้คลิปนี้ให้ปาล์มนะคะแต่ปาล์มมาใช้จริงๆแล้วก็ชอบจริงๆค่ะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ปาล์มแบบต้องเข้าออฟฟิศไปไปกลับๆบ่อยมากๆแล้วปกติปาล์มใช้กระเป๋า ผ้าพกอะไรไม่รู้เยอะแยะซึ่งอันเนี้ยใช้แล้วปาล์มรู้สึกว่ามันแบบ ใบเดียวจบอะใส่ของได้เยอะแล้วก็สะพายใบเดียวจบหรือถ้าหนักๆก็สะพายเป้ได้โดยที่ปาล์มรู้สึกว่ามันก็ยัง match กับสไตล์ปาล์มอยู่เพราะปาล์มเป็นคนแบบ บอกตรงๆว่าไม่ได้ชอบกระเป๋าผ้ายาวๆขนาดนั้นนะแล้วก็ลายมันเยอะมันจัดแต่ตัวเนี้ยมันเป็นสีที่ หรูหราทุกคนมันเป็นน้ำตาลแบบ taupe ๆนะคะแล้วก็ เป็นหนังด้วยก็เลยใช้ได้แบบสบายใจที่สำคัญคือมันกันน้ำด้วยคือสำหรับแบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์ที่ ปาล์มก็เข้าไปดูในเว็บแหละแล้วปาล์มก็รู้สึกว่าเขาแบบ concern ในเรื่อง sustainability เยอะมากๆนะคะสามารถเข้าไปอ่านกันได้เดี๋ยวปาล์มจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ด้วยนะไปเลือกซื้อกระเป๋ากันได้ซึ่งถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะคะสามารถใส่โค้ด palmsarocha นะคะก็คือชื่อช่องปาล์มนี่แหละตอนที่จะจ่ายตังค์นะคะมันจะมีแบบกรอกโค้ด รหัสแบบที่ได้คูปองอะไรเงี้ยนะก็ใส่ชื่อปาล์มเข้าไปจะได้รับส่วนลดทั้งหมด 15% ค่ะทุกคนเยอะมากอย่างใบนี้ก็ 5,000 กว่าบาทนะคะก็สามารถใส่โค้ดส่วนลดปาล์มลดไปได้เลยนะโค้ดนี้ก็ยังไม่มีกำหนดจบนะคะใครเจอคลิปปาล์มก็ยังสามารถเอาโค้ดปาล์มไปใส่ได้ก็ ไปลองช็อปกระเป๋าที่ถูกใจตัวเองกันดูนะว่าตัวเองชอบทรงไหนจริงๆเขามีเป้เยอะมาก ใครชอบเป้ก็คือน่าจะชอบกันนะคะก็ไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคน ใครอยากให้ปาทำคลิปประมาณไหนหรืออยากเห็นคอนเทนต์หัวข้อไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ ไว้เดี๋ยวปามาดูแล้วก็มาทำให้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย